สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ คลิปนี้เราพาทุกคนนั้นมาเที่ยวกันที่ทะเลหัวหินนั่นเอง ซึ่งที่นี่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ต่างๆ หรือว่าทะเลที่เราเนี่ยสามารถไปถ่ายรูปตามมุมต่างๆได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่พร้อมที่จะไปถ่ายรูปเลย เราก็เลยอยากจะมาบอกเคล็ดลับสำหรับการเซ็ตผมนั่นเองนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยใหม่ตัดผมสั้นด้วย อยากจะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆนะฮะว่าเฮ้ยบางคนบอกว่าผมสั้นไม่ต้องเซ็ตก็ได้มั้งแต่ถ้าเกิดเรามีการเซ็ตผมจัดเต็มไปที่นี่ลมก็แรงแล้วก็อยากจะให้ถ่ายรูปออกมาแล้วผมเนี่ยเซ็ตอยู่ทรงนะครับ แนะนำตัวนี้เลยผลิตภัณฑ์ Men Hair Premium Black นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวหวีไฟฟ้านะครับที่สามารถหวีได้ทั้งผมแล้วก็หวีได้ทั้งเคราเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดเต็มกับการใช้เครื่องนี้ในการเซ็ตผมกันนะครับ หลังจากที่เราได้เซ็ตผมด้วยหวีไฟฟ้าของ Men Hair Premium Black ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็จะมาล็อกผมกันด้วยสเปรย์เอง หลังจากนั้นเราก็มาเซตตรงบริเวณข้างหน้านะฮะด้วยการฉีดสเปรย์แล้วก็ใช้ไดร์เป่านั่นเองครับ แล้วก็หวีตรงบริเวณข้างๆนะฮะเพื่อจัดทรงเล็กน้อยด้วยหวีไฟฟ้า Men Hair Premium Black แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมแล้วที่จะไปถ่ายรูปนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน